การทำงานของผู้คุมในเรือนจำไม่ได้มีความเสี่ยงเฉพาะเวลาปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นนะครับ หลายครั้งครับที่ผู้คุมต้องตกอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงทั้งตัวเองและครอบครัวเมื่อไปกีดขวางเส้นทางการค้ายาเสพติดของขบวนการค้ายาเสพติดในเรือนจำนะครับ หลายคนยอมรับครับว่าเคยถูกขู่ฆ่า หรือว่าแม้แต่ถูกทำร้ายร่างกายมาแล้ว บางคนจึงจำเป็นต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับเพื่อความอยู่รอดล่าสุดกรมราชทัณฑ์ก็พยายามที่จะหาวิธีในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ โดยอนุญาตให้ผู้คุมสามารถพกพาอาวุธปืนได้เช่นเดียวกับตำรวจครับ
สาม สอง สองหกเลีย
การฝึกซ้อมการใช้ปืนลูกซองเป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่ผู้คุมเรือนจำทุกคนต้องเรียนรู้และฝึกการใช้ให้เป็น เพราะปืนลูกซองเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่ทุกเรือนจำต้องมีไว้
จนกว่าจะลงห้านัดต่อเนื่องเร่งความเร็วพร้อม
เพื่อระงับเหตุจราจรในเรือนจำหรือเหตุความวุ่นวายที่มีความรุนแรงเกินที่จะควบคุม
พร้อม
แม้หลายคนจะปฏิบัติงานมาหลายปีแต่ก็ยังไม่เคยได้ลองยิงปืนลูกซองเพราะไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือสัมผัสกับหน้างานที่ต้องควบคุมผู้ต้องขังโดยตรง
ปั๊มโอเค
ทำให้การใช้ปืนลูกซองครั้งแรกของหลายคนเกิดเหตุติดขัดบ้าง
สี่นัดต่อเนื่อง ยิง
หลายคนถึงขั้นถอดใจยอมที่จะไม่ยิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ทนแรงถีบปืนไม่ไหว
ปั๊มปั๊ม ไปไหนอะไปไหนอะ สอง ยิง ต่อกระชากกระชาก กระชากแรงแรง สามต่อ ต่ออีกหนึ่งนัดกระชาก
นอกจากนี้ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดยังเป็นปืนอีกหนึ่งชนิดที่ผู้คุมที่เข้ารับการอบรมต้องเรียนรู้และฝึกใช้ให้ชำนาญกว่าปืนลูกซอง เพราะเป็นการเรียนขั้นพื้นฐานในการใช้ปืนพก ซึ่งหลังจากนี้พวกเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ปืนได้ตลอดเวลา การฝึกยุทธวิธีในปีนี้นั้นแตกต่างจากการฝึกยุทธวิธีในปีที่ผ่านมาค่ะในปีนี้นั้นจะเน้นในเรื่องของการใช้ปืนพกสั้นเป็นหลักเพราะหลังจากนี้นั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทุกคนจะสามารถพกปืนนอกเรือนจำได้โดยอ้างในเหตุผลของเรื่องของความไม่ปลอดภัยจากการปฏิบัติหน้าที่ แนวคิดการให้ผู้คุมพกพาอาวุธปืนมาจากความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หลังมีกรณีการร้องเรียนว่าผู้คุมหลายเรือนจำถูกผู้ต้องขังที่มีอิทธิพลข่มขู่และให้เครือข่ายทำร้ายเพราะเข้าไปขัดขวางการค้ายาเสพติดของผู้ต้องขังในเรือนจำซึ่งหลังกรมราชทัณฑ์ได้หารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องมีแนวคิดตรงกันว่ามีความจำเป็นที่จะให้ผู้คุมพกปืนได้
คือจริงๆโดยอาชีพของราชทัณฑ์แล้วก็เป็นถือว่าเป็นอาชีพเสี่ยงในกระบวนการยุติธรรมกระบวนการหนึ่งนะครับการมีอาวุธไว้ป้องกันตัวมันก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยในสวัสดิการของชีวิตนะครับเพราะต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้กระบวนการของผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยมีการ หมายปองถึงชีวิตของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ด้วยการที่กรมราชทัณฑ์อนุมัติให้ซื้ออาวุธปืนได้และสามารถออกใบอนุญาตพกพาได้ถือว่าเป็นการป้องกันชีวิตบุคลากรของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ระดับหนึ่งครับ
ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ค่อนข้างมีอิทธิพลกับ เจ้าที่ค่อนข้างมากบางครั้งจะ ขู่คาม คุกคามหรือว่าข่มขู่เจ้าที่และครอบครัว ก็ทำให้ จำเป็นต้องต้อง มีการพกพาอาวุธปืนเพื่อเพื่อป้องกันตัวและใช้ในใช้ในหน้าที่ราชการครับ
ล่าสุดกรมราชทัณฑ์เตรียมจัดตั้งสวัสดิการกู้เงินให้กับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เพื่อซื้อปืนพก และเตรียมยื่นหนังสือถึงนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แจ้งให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดที่มีเรือนจำตั้งอยู่ให้ออกใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนแก่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ แต่ประเด็นการให้ผู้คุมพกพาอาวุธปืนทั้งในและนอกเวลาราชการนั้นยังคงถูกตั้งข้อสังเกตว่าจะเหมาะสมและได้รับสิทธิมากกว่าหน่วยงานอื่นหรือไม่ เพราะตามกฎหมายแม้แต่ตำรวจยังมีข้อจำกัดในการพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ หากไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งหากต้องพกพาต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเป็นครั้งคราวไป และต้องเก็บให้มิดชิดเรียบร้อยห้ามพกปืนในทำนองที่ทำให้ประชาชนได้รับความกระทบกระเทือนใจเมื่อได้พบเห็น ธัญธรสารสิทธิ์ไทย พี บี เอส รายงาน